เป็นแบบผู้ชายเป็นแบบบึ้มนะเว้ยแบบบึ้มรถนะเว้ย
นี่ได้หูฟังละ
แล้วทำไม
เป็นผู้ชายเหรอ
เป็นผู้ชายเหรอ
หรือว่าชวนไอ้นีโน่มาเล่นด้วยอ่าพูดนีโน่มาเงียบเลย
สิ่งนี้ อารมณ์อย่างแรง
อะไร
อ้าวไม่มีอะไร
โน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 
แต่ผมรู้ยังรู้ยังไงว่าผมลาออกจากกลุ่มไม่กล้าแล้วอะใช่ไหมเฟิร์สพวกเราลาออกแล้ว
ทำไมอ่ะ
คุณลาออกหรือโดนไล่นะ
ลาออกเองใช่ไหมเฟิร์สไอ้เฟิร์สจะโดนไล่แต่ผมว่าลาออก
พูดให้มันตรง
ทำไมโดนไล่ออกอ่ะ
ไอ้เฟิร์สจะโดนไล่แต่ผมว่าลาออกลาออกตามไอ้เฟิร์ส
ก็มันไม่เข้าไปเล่นเกมกับไอ้เตี้ยนั่นน่ะ
เพราะอะไรล่ะ
อุ้ยเรื่องนั้นเลย เรื่องไอ้เตี้ยเลย
เก็บกดมานานไง
เพราะไหนๆพวกเราก็ฟ้องไม่ได้อยู่แล้วเพราะพวกเราไม่ได้อยู่กลุ่มมันแล้ว
อืม
แต่พวกเราก็ตั้งกลุ่มมาเองชื่อว่า
คาบิบาร่า
กลุ่มอะไรก็ไม่รู้
ไปตอนนี้กำลังขับรถถัง
ทำไมกูต้องทัน
ตอนนี้กำลังขับรถบนน้ำ
ขับรถบนน้ำมีอยู่จริงนะครับ
เอ้า เออก็จริงไหมล่ะ
รถบนน้ำ
ก็จริง
พี่คุณเล่นแบบอะไรกันนะไอ้ปันมันอยากเล่นด้วยเหรอ
ใช่
ใช่
ปันปั้นมันอยากเล่นด้วยนี่ ปันปันนะอยากเล่น
อุ้ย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 
ต้องสูงไม่ไหว ลืมลืมขอ
ช่วยด้วย มันต้องช่วย
ล็อกเป้าหมาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยิง
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งดี รายการ
ยิงวะ
เดี๋ยวพึ่งไอ้ไก่ย่างสุปรีชา
โอเคโอเค
ชิบหายแล้วกูเอา
เย้
ฮะ
พูดเบาๆหน่อยดิ
ยิง ยิง
พูดเบา
โอเคยิง
โอเคทุกคนตะโกนเลย
เย้
เงียบเงียบเงียบ เบาเบาเบาพูดไปด้วย
ๆพูดเบา
อันนี้อันนั้นเพชรมันบอกให้พูดดังๆนะ
อือฮึ
ๆพูดเบาๆดิ
พวกเราไม่
เย้ อันนี้มันบอกเองว่าให้พูดไอ้ปืนเอออะไรเลยเอ้ยเผาซะเลยเผาเรือ
เอา
เงียบเงียบ
เรียบร้อยมันปันออก
ฮะ
เรียบร้อยมันปันออก
เนี่ยแมวแล้วของคนอื่นมันไฟไหม้เดี๋ยวช่วยดับไฟ
ไม่ต้อง
อ้าว
ไอ้เร็วเห็นไหมนะเพชรนิสัยไม่ดีทำให้เพื่อนวางสาย
ไป
อะไรวะ
เออนี่
ก็เพราะนั้นเพชรมันบอกให้พูดดังๆไงมันปันมันก็เลยวางสายอ่ะนิสัยไม่ดีเลยใช่ไหมเฟิร์ส
ใช่เหรอ ตอนแรกมันยังเถียงกับผมอยู่เลย
ใช่
ใครมาวะ
เนี่ยกลับมาแล้ว
ใช่ปันปันมาแล้ว
น้อง
ไอ้ Tonluck ปิดไมค์ทำไมวะ
ก็บอกว่าให้พูดเบาๆ
หมายถึงไอ้ไอ้ Tonluck ไม่ใช่ไอ้ปันปัน
อืมก็หมายถึงก็หมายถึงคุณนั่นแหละบุษบงอ่ะพูดเบาๆหน่อย
ไม่ไอ้น้ำเพชรมันบอกมันบอกไอ้น้ำเพชรมันบอกไอ้น้ำเพชรมันบอกใช่ไหมเฟิร์ส
ใช่ใช่ใช่
มันบอกให้พูดดัง
เออ
แล้วก็เราก็ไปเชื่อตามมันอะเนาะ
ใช่
เออฉลาด
แทบจะไม่มีด้วยซ้ำ
มี
ฉลาด มีหนึ่ง
ไหนอะ
หนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งได้สิบเอ็ด
เท่าสีมดไง
ใช่หนึ่งบวกหนึ่งได้สิบเอ็ด ไม่ใช่เฟิร์สหนึ่งบวกหนึ่งได้หนึ่งล้าน
เออ เออใช่ใช่สิบเอ็ดล้านดิ
ได้หนึ่งว่าซ่าน
เออสิบเอ็ดล้านว่ะลืมว่ะ
ในมือหนึ่งได้สามสิบเว้ย
เออ
ไม่ใช่
เป็นยิ่งอ่ะ
เออใช่ไหมเฟิร์สไอเพชรมันโง่เนาะคิดแค่นี้มันยังคิดไม่ได้เลย
เออ
ไม่โง่เลยวะ
คิดแค่นี้ยังยังคิดไม่ได้เลยน้ำเพชรไอ้โง่
สองบวกสองเท่ากับ
สามบวกสองเท่ากับ
สองบวกสองเท่ากับ
สามสิบเอ็ดล้าน
ยี่สิบสองล้านดิ
เออสามสิบสองล้าน
เอ้ย
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง ฮะ
โอ้โหเจงเจงที่ทิมใจดำจริง
พวกเราเก่งนะเฟิร์สเนาะ
สองบวกสองได้ยี่สิบสองไง
เออ
พวกเราเก่งอะนะเพชร
ภูมิพัฒน์หน้าเหมือนคนนี้เลยอ่ะ
กำหมัดแล้ว
ภูมิพัฒน์
ไว้
ระเบิด
ตัวอะไรวะเนี่ย
เหมือนไอ้บุษบง
กองทัพ
อะไร
บุษบงเห็นรูปที่ส่งไปปะ
ตัวอะไรวะ
ไม่เห็น
หน้าหน้าเหมือนหน้าเหมือนภูมิพัฒน์เลยอะ
ไม่เหมือน
มันส่งอะไรมาวะ มันส่งอะไรมาวะไอ้เฟิร์ส
ไม่เหมือนจ้ะ มันส่งรูปแพะมา
นี่ผมไม่เล่นไปแล้ว
อีม่วงเฉนาตามเลย
หนูจ้า
อยู่ตรงไหนกันวะเนี่ย
ก็จอดเครื่องบินอยู่บนเรือนะไม่เห็นหรือไงตาบอด
อืมใช่
เออ
ใช่ไหมเฟิร์สน้ำเพชรมันโง่
อืม
อุ้ยอะไรอะไรก็ด่าอยู่บนโง่เนี่ยอย่าขอพวกคุณไม่สมองสมองไม่เท่าผมอะ
ผมสมสมองช้าปัญญาหนุ่ม
สมองใช้ปัญญาดิบ
เหนื่อยใจ
เออได้ดิหนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่วะลืมละ
คนถึงได้หนึ่งล้านไง
อ๋อเออวะ
เป็นล้านอ่ะไอ้ปันปันออกเงี้ย ขยันเข้าออกว่ะอีปันปัน
เมื่อกี้ได้ยินเสียงใครโทรมาด้วย
ไม่มีมีแต่เสียงคนออก ก็คือเสียงอีปันปันนั่นเอง
อืม ไปขับรถบนน้ำ
ผมเห็นซากเครื่องบินจมอยู่ใต้น้ำ
ใส่แก
ไอ้เปรต
อุ้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อุตส่าห์ขนส่งมาสักไกลไอ้นี่มันทำร่วงมันทำล่ม
อะไรยังยืนนิ่งๆอยู่เลยเนี่ย
เออใครยิงวะไอ้ธีรพัฒน์
โคตรเหี้ย
อะไร
ไอ้ธีรพัฒน์โคตรยาก
ที่เรามาดูเดี๋ยว
ผัวเมียมาพอกันเลย
อะไรนะ
อะไรอะ
มึงพูดใหม่เนี่ย
เปิดแจกเพื่อนพอๆกันเลย
พูดงี้ผมไม่เล่นละไปละ
ไม่ไม่ได้บอกว่าผมไม่บอกว่าเพื่อน
ผมไม่เชื่อ
ต้องเชื่อ
แต่ผมไม่เชื่อ
เชื่อเถอะ
เนี่ยมันส่งรูปมาอีกอะ
ส่งเลยมานักหนาวะ
อ๋อ อันนี้อันนี้ใครไม่
เร็วๆดิ
อันนี้ไม่รู้จัก
ฟื้น
โอ้โหถ้าอยากให้มีรอบสุดท้ายนะ
คุณนั่นแหละอย่าให้มีรอบสุดท้ายยิงอยู่ได้
ถ้า อืม ไปดีกว่า
เรียบร้อยวางเพลิงรถใครก็ไม่รู้
มันทำอะไรวะเนี่ย
รถใครวะน้ำเพชร
ไม่รู้อะ
อ่าผมวางเพลิงมาแล้วอ่ะอ้าวล่มแล้วด้วย
รถ รถผม
เออ
อ้าวไม่ทันแล้วไอ้น้ำเพชรมันมันวางเพลิงมาแล้ว
อะไรเมื่อกี้ก็พูดอยู่แมปแมปว่าเองตัวเองวางเพลิงไป
ไอ้น้ำเพชรวาง
ปัญญา
ผมจะเบอร์ทำไมอะเร็วจัง
ไม่ทำผมไม่ได้ทำ
เอ้ย แล้วไอ้ปั่นมันก็
มันปันดันข้อความของเขา
ไอ้ปันปัน
มันก็อะไรเยอะแยะเลยวะ
อะไรอ่ะ
ปันปันมันเป็นอะไรไหนออกไปดูสิ
เอามันตะ
อาบัตกรรม
เฮ้ยไอ้ดำอี อีโมชาเหลาตาเลย
<laughs> ไปดีกว่า เฮ้ย
เคยส่งรูปน้ำเพชรมา
ฮะ
ไอ้ปั่นเนี่ย
มันส่งรูปมันส่งรูปน้ำเพชรมา
ใคร
ไอ้บันปันน่ะ
อีปันเจอวันนี้ ใครมันทำอะไรวะ
จะดมยิง
เรียกมันว่าอะไรนะ
ปันปัน
ยิงปืนกลวะ
นี่ใครไม่ยิงมาวะ
อ๋อรู้แล้วใคร
ใครอ่ะ
ปันปัน
ไอ
ฮะ
ไม่ใช่ปันปันแต่เป็นธีรพัฒน์
อ
อะไรนะ
ี
อีธีรพัฒน์
อะไรนะ
ป่าไม่มีอะไรปันปัน
อะไรนะ ฮะ
อีพุทธ
ป่าไม่มีอะไรปันปัน
อีทีละพุทธ
อีพูดอีพูด อีพูดเหล็กเหรอ
โอ้เย่เย่เย่แล้วแย่แล้ว
อืม
อีพูด
แย่แล้ว
ผมไม่แย่ผมเร็ว
มันเป็นผลไม้เหรอฟรุตเดอะฟรุตเดอะมันมันขลุยเหรอวะเพิ่งรู้แล้วเนี่ยว่าไอ้เซิร์ฟเป็นขลุย
ผมไม่ใช่พุทรา ผมไม่ใช่พุทรา
น้ำเพชร
ว่า
เดี๋ยวเราจะแต่งรูปให้น้ำเพชรนะเตรียมตัวดูเลย
เดี๋ยวมึง
เฮียไปโดดนี่
อีฮี
กล้าก็ร้องโดนจิกหัวแน่เปิด
แล้วทำไมถึงออกจากกลุ่มมา
เฮ้ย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 รถ
เฮ้ยถามว่าทำไมถึงออกจากกลุ่มมา
มีที่ญี่ปุ่นพร้อมอีกตลอดเวลา ผมประกาศ
ฮะ
กูล่องน้ำไปละล่องน้ำตามเรือใครก็ไม่รู้
เอ้าอะไรวะ
ไม่รู้ตัวจริงดิ
ภูมิ
อะไร
ทำไมถึงออกจากกลุ่มมา
ไอ้ก้ามันเลยเฟิร์สออกสงสารไอ้เฟิร์สก็เลยลาออกตามมันมา
โอ้อย่างน้อยไอ้ภูมิพัฒน์ก็ยังมีความดีติดตัว
แน่ใจ
อ้าวไอ้นี่นี่
อืม ก็จริงนะ
สงสารมันเหมือนกันนะ เห็นเวลามันมันเล่าให้ฟังเนี่ยมันบอกว่ามันมันไม่มีเพื่อนเล่น
อย่างน้อย ใช่ไงมันไม่มีพื้นเล่น
ก็น้ำเพชรไง
เอ้าอีนี่
เฮ้ยอย่าพูดอย่าแซวมันดิ
แล้วก็ปกติเห็น
อืม
อีปันปันเดี๋ยวแซวบ้างเลยอีนี่อีอีนีโน่
เวลาคุย
เอ้ยมินไหมวะ
แล้ว แล้วไหม
แล้วอะไรอะไรใส่แล้ว
ใครแม่งยิงอะไรมาวะ
แล้วเลย
เป็นที่ผมนะเฟิร์สอยู่ไหนเนี่ย
อยากตบจัดเลย
ไปได้เวลา spawn ได้เวลา
หาเฟิร์สไม่เจอ
spawn รถถัง มา ขับรถบนน้ำไป ไปกันต่อ เออไปกินไก่กระดาษสองชั่วโมงไปกันต่อ
เฮ้ยใครมันอยู่ใต้น้ำวะเนี่ยใครวะ
แล้วใครมันพูดอะไรเนี่ย
โอ้ย
โดยเครื่องบิน รอบยิง
เออโอ้ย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 
ในรายการหนูเล่นด้วยดิ
ป่าน รถ
แค่นี้เหรอ
รถไก่ รถไก่กระดาษพังแล้ว
ใช่ก็ได้
อยากเล่นก็เข้ามาดิแม่งถามอยู่นั้น
อ่านดิอยากเล่นก็เข้ามาดิ
อืม
ก็มันอยู่ไหนกันยังไม่รู้เนี่ย
เพราะขนาดน้ำเป็ด
ก็จอยตามผมมาดิอู้ฝากให้
ปล่อยน้ำเพชรไปแต่ไม่รู้เข้าได้หรือเปล่าว่าผมเป็นแอด
เออ
ไม่รู้ว่าล็อกเซฟล็อกเซิร์ฟไว้หรือเปล่า
ผมเป็นผู้เล่นสองสามศูนย์
อืมฉันพร้อม
เฮ้ยไอ้เฟิร์ส โดดกู
ฉันเป็นผู้หญิงผู้ฉันเป็นคนขับเครื่องบินที่พร้อมจะเล่นแกทุกเมื่อนะ
มาดิ มาดิผมก็ส่งเล่นขี้เป็นอาวุธเลย
อย่าเลยเออกระโดดน้ำตุย
ขี่มันอาวุธวัดบ้าน
มันจะเล่นขี้มันอาวุธเหรอ ขี้เป็นอาวุธเหรออย่าเล่นขี้เป็นอาวุธ
เนี่ย
ห้ามเล่นห้ามเล่นให้ใจแค่ เรือ เรือกับรถเท่านั้น
ขี่มันอาวุธวัดบ้าน
เฮ้ยเอากดผิด
เฮ้ยว่าแต่เฮลนี่มันคือเหี่ยวแล้วนี่
ให้ใช้แค่เรือเท่านั้นเรือกับ
ระเบิดแม่ง
เฮ้ยลงไป ไอ้เฟิร์สลง
เฮ้ยยิงไม่ออก
บอกให้ใช้แค่เรือกับรถห้ามวางลูกท้อด้วยนะ อะไรวะ ไอ้พวกชอบใช้ลูกท้อ
ลูกท้อในส่วนชีวิต
พวกมึงเล่นอะไรกันเนี่ยออกแม่งอะ
อุ๊ยนี่มันอะไรอันนั้นน้ำบึ้มจริงจังเลยอ่ะ เรือเหาะใครวะ
พวกคุณ
ใครมันมาวะ
พวกคุณ อยู่ไหนกันอะ
อยู่ไหนก็ได้
ไอ้เพิ่ม เอ้ยเดี๋ยวมานะเอ้ยอันนี้
แม่งเรียกแบบนี้กัน
ไปไหนอ่ะ
ใครวะ
ทุกคนเลยเว้ย
ใครวะใครวะซัดเตียงเลย
ตัวใหม่
อ๋อนี่มันไอ้ปั่นปั่นจอยเข้ามานี่ว่า
ยิง ยิงทิ้ง
อยู่
ใช่เหรอ แอดหน่อย
อยู่ไหนกัน
นั่นไงที่เดินอยู่ไหนไอ้ปั่นปั่นนะปั่นปั่นมันจอยเข้า
แอดหน่อย
ใครไม่ระเบิดอะไรเอา
มา
และไหน
อันเชิญเชิญแอดดีเชิญ
รู้คำตอบแล้วกู
โอ้ยระเบิดซะเอง
แอดดี เชิญแอด
โอ้ยโอ้ยอะไรวะ
เร็ว เร็วเชิญแอดมาดี
ปั่นปั่น
โอ้
อะไร
เอ้ยเร็วเดี๋ยวก็วางลูกท้อเลย
เฮ้ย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 อย่าวางลูกท้ออีเสิร์ต
Tonluck มันจะปิดใหม่ทำไมวะ
สายเกินไป
อีนุก
วางไปแล้ว โอ้ย
อ่ะ
อะไรด่าใครไอ้อีนูบนะ พีระมิดมันจะมาทำลายเครื่องบินผมเหรอ
ไม่ได้ด่า ไม่ได้ไม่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 
เอ้ย
บินยังไง
ฟันไปเถอะอ้าวพัง
ไอ้ดะ
อ้าวบินไม่เป็นที่หมายแล้ว
เออได้เวลาขับเครื่อง
รอเด็ก
thank you ที่เสกให้ อุ้ย
อะไรอย่าวางลูกคอดี
โอ้ ย โอ
ไม่ได้ว้าง
ที่มันวางไอไอไอภูมิระวัง
อะไรผมบินอยู่
เฟิร์สเฟิร์ส
ว่า ว่า
ผมก็บินอยู่
เฟิร์สใช่ ไอตัวเล็กๆวะ
เออดิ
ไอเตี้ยนั่นแหละ
เอ้า
ไอ้ม่วงนั่นแหละ
ไปแล้ว
ไม่ไม่เมื่อเมื่อกี
อุ้ยเดี๋ยวคนด่าผม
ไอ้สู้งไอ้สูง
เมื่อกี้เนี้ยเห็นน้ำเพชร
ไอ้ Tonluck มันไปไหนวะไอ้ Tonluck มันเงียบจังวะไอ้เฟิร์สรีบจอยมาบัตรเดี๋ยวนี้เลยนะ
เห็นน้ำเพชร เมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นน้ำเพชรอะมันอยู่บนเครื่องบินก็เลยไปอยู่ข้างหลัง
เชี่ย
แล้วเฟิร์สมันก็บินไปเลย
มันเกะกะแค่เนี่ยผมผมเปิดมาให้พวกคุณปลื้มแล้วเนี่ย
เออ
อืมอะไร
เรียบร้อยผม ผมไม่ได้บึ้มนะ
อืม
ไอ้ลูกไอ้ลูกบอลกลมๆคืออะไร
เออจะบึ้มก็บึ้มไปเสกมาให้บึ้มเลยอะ
ลูกบอลกลมๆคืออะไรอ่ะ
ลูกท้อไง
อะไร
ระเบิด
ระเบิดหรือลูกท้อวะ
อ้าวเหรอ อ้าวเหรอวาง
มันหมายถึงระเบิดหรือลูกท้อวะ
เนี่ย
อืม
อ้าวเหรอไม่รู้ว่าแต่ว่าวางไปแล้วอะ
ไอ้ต่อย
อะไรวะ
เฮ้ย ปีกหายไปข้างหนึ่งเลย
ฮะอะไร
ไอ้น้ำเพชรมัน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 ยิงเครื่องบินผมปีกหายไปข้างหนึ่ง
ไม่ได้ยิงเลยจริง
ไอ้เฟิร์สเข้ามาเล่นดิ
ได
ๆโอ้ย้เหี้ยนี่อันเนี้ยกูวางกูเปิดแล้วกูเปิดให้พวกมึงแม่งเล่นแล้ว
ชอบทำนิสัยแบบเนี้ยไม่ดีเลย
เออ
กูยืนบนน้ำได้เหรอ
ฮะ
อ๋อ
มหัศจรรย์มาก
ไอวิชาเดิน วิชาเดินบนน้ำเนี่ย
ยืนบนน้ำได้
มหัศจรรย์มาก
รู้จักว่าวิชาเดินบนน้ำ
โอ้ยไม่ทำมาเสกเรือมาอีกแล้ว
เฮ้ยขึ้นด้วยขึ้นด้วยขึ้นด้วย
มา ลงมาลงมา
ไป เอา
เอ้ย
โอ้ทิ้งกันเลย
ไอ เด็ก fresh
เอายอไปเอา
น้ำเพชรไปด้วยน้ำเพชร
มาแล้ว
พวกเราปาปิโด
ทำไม่เป็น
กลับมาแล้ว
น้ำเพชรไปด้วย
เรียบร้อยอ้าวเฮ้ยได้รับ damage ไอ้น้ำเพชร
กลับมาแล้ว
อะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
น้ำเพชรไปด้วยกันน้ำเพชรไปด้วย
ยังอยู่ตรงนี้กูจะไปกับอีภูมิ
น้ำเพชรทำ
ไปด้วย
วัฒน์
ไม่
โชคชัยสี่
ไอ้น้ำไอ้น้ำขิง ไอ้ไอ้ดับ
เร็ว
ไปด้วย
การใช้ใบมะกรูด
อะไรวะ โอ้ยเครื่องบินหนัก
ๆเหี้ยเลย
เนื่องจากมีซ้ำสองสาวโพพับโกลงมา ไม่ใช่สองสาวโพพับเก
เฮ้ยพูดใหม่นี้กูยิงคว่ำนะ
สองสาว
ต้องไปว่ะ
วางระเบิดดีกว่าไปแล้ว
เก ไม่เห็นเพชรไม่
บ้านอะ
อะไรใครเรียก
งั้นไอ้เฟิร์สตุย
ใครเรียกอาแปะ
ไอ้เฟิร์สตุย
อะไรนะ
ลงมาเลยไม่งั้นไอ้เฟิร์สตาย
กูยิงเล่นบนหลังเองเฉย
ลงเว้ย
เออ
ๆทำไมต้องลงนะ
ใครเรียกอาแปะ
ใครไม่อะไรอยู่ในรถ
อืม
เรียบร้อยทำไรปันปัน
เออ
ใครแม่งยิงวะ
นะครับ
ผมไม่ได้
น้ำเป็ดมึงใช่ไหม
ผมไม่
ไอ้เพชรมันยิงใช่ไหมเฟิร์ส
เออยิงทำไม
น้ำเป็ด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 
อะไรกูยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
แม้แต่เรือเพื่อนตัวเองก็ยังยิงอ่ะ
ใครแม่งยิงมาวะ
เฟิร์สไอ้เฟิร์สไอ้น้ำเพชรยิงใช่ไหม
ใช่เนี่ยผมกำลัง
โอ๊ย
ผมกำลังพนมมือไว้อะไรอยู่ให้เรือดำน้ำ
ใครมันลอบยิงวะ เฟิร์สช่วยด้วยมันมีคนลอบยิงผม
โอ้
ไม่ผมนั่นแหละผมนั่นแหละยิง
เอ้ย
ถ้าผมถ้าผมถ้าผมล่วงไอ้เฟิร์สตาย
อ้าว
เออโอเคไม่ยิงแล้ว
อ้าวแต่ผมยิงแทนนะ
อ่าเรียบร้อย
เออได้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 
เรียบร้อย
ไอ้เฟิร์สก็ตายอยู่ดี
อ้าว
ไอ้ไอ้น้ำเวทห้ามมือกูด้วย
ไม่ห้ามเว้ย
เรียบร้อย
ไปยิงได้ไงวะ
งั้นงั้นชะตากรรมของไอ้เสิร์ชก็ไม่ต่างกัน
งั้นงั้นผมยิง
งั้นชะตากรรมเองก็ไม่ต่างกับไอ้เฟิร์สหรอก
อ๋อนี่รถอาตมาเหรอเนี่ย เฮ้ย
อาตมามาบิณฑบาต
เหมือนมันคือเครื่องบินมาไล่ยิงนะห้ามใช้อาวุธดิ อีปันปัน
เพื่อนผมโคตรเกรียนอะ
อีปันปันอีเฟิร์สตายเนี่ย
อาตมา อาตมาเอ้ยเดี๋ยวจ้ะอาตมาบิณฑบาตโอ้เครื่องบินระเบิด
เดี๋ยวอาตมาซีมองเทงไงห้ามใช้ปืน ขี้โกงไม่ดีไม่ดี
ห้ามใช้ปืนใช้ลูกท้ออ่ะ
ไง
<laughs> ห้ามใช้เอ้
ไอ้ปั่นขึ้นดี
ยอีน้ำเพชรอย่า
อะไร กูจะไม่ได้ขับบ้า
บินดีๆไม่งั้นไอ้เฟิร์สตาย
เอ้า
กูบอกเลยให้หยุด
พี่เสิร์ช
บอกแล้วห้ามใช้พวกนี้ดิโอ้ขี้โกง
ล้างแค้นสำเร็จ
อ่ะอ่ะ
อีปันปันหยุดไม่งั้นไอ้เฟิร์สตาย
เอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ผมผมไประเบิดเครื่องบินใครด้วยไม่รู้
เครื่องบินผม
ไอ้
ไม่
เนี่ย
เฮียเสิร์ช
รู้จัก ไม่รู้เลยไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้เลยไม่รู้
ไม่รู้ว่า
ไอ้ Tonluck มันปิดไมค์ทำไมวะมันเล่นอยู่ปะเนี่ย
เออ
อ้าวบุษบงหายไปไหนแล้วอ่ะ
โอ้ย
บินหนีไปแล้วจ้ะ
อ้าวบุษบงหายอ่ะ
อืมไปแล้ว
บินหนีไปแล้วจ้ะโยม
<laughs>
บุษบงหาย
มาบิณฑบาตจ้ะ
บินทบานเชื่อบานจริงๆ
บิณฑบาต
ไอ้นูบนูบนี่ใครเนี่ยไอ้นูบเนี่ยใครอ่ะ
อ่ะ
ผมไง
ไอ้เซิร์ช
ไอ้เฟิร์สเหรออ้าวเมื่อกี้ยังตัวเตี้ย
อะไร
เฮ้ย
เตี้ยเป็นเป็ดเลย
อีปันปันเสกเรือมาให้บึ้มหน่อย
เอ้า เอ๋ยิงทิ้งไง
ไม่
ไอ้น้ำเพชรเสกให้หน่อย
ผม ผมเนี่ยอาจจะเป็นคนบึ้ม
อะไรอ่ะ
เสกเรือให้บึ้มหน่อย
แป๊บนะ แป๊บหนึ่ง
ปันแอดกันดี
โอเค เดี๋ยวให้บึ้มแป๊บหนึ่ง
ไม่ใช่เรือแต่เรือเหาะ
อือหือเรือเหาะ
ไอไปบึ้มซะ
ว่าแต่ ว่าแต่ขับไงอ่ะ
ขับไงก็กดบินไง
ไม่ได้ขับโว้ยให้บึ้ม
ขับไปดิ
ปันปันมีของฝากด้วยเอาป่ะ
นะ ไปดีกว่า
เห็นไหม thank you ที่ให้เครื่องบิน
ติดเรือ
อุ้ย อะไรวะเนี่ย
โคตรเกลียดเลย
ชนเรียบร้อยบึ้ม
โอ้
ขับไปชนเรือบึ้มเลย
ใครวะ
เรือเฟิร์สล่วงได้ไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืนหมุนได้วะโคตรตึง
ใครบึ้มรถผมวะ
นั่นดิอยู่ดีมันล่วงแล้วก็กระเด็นกระดอนไปเลย
อืม
เฮ้ยไอ้อีปันตัน
ตายแล้ว
อะไรใครมาเกลียนใครมาเกลียนกันอะใครมันเกลียนกันอะ
อีปันตัน
เดี๋ยวอาตมาไปเดี๋ยวอาตมามาวันหลังนะ
ฟ้องไม่นะ
วันนี้อาตมาไปละ
เฮ้ยอย่าตามมาอย่าเพิ่งไปอยู่กับก่อน
อื ม
ปันปันไอ้ไอ้น้ำเพชรห้ามเพื่อนนี่ไม่งั้นไอ้เฟิร์สตาย
ไปละ
เฮ้ยมึงมึงมึงไอ้ปานไอ้ปานใจเย็นใจเย็นรอกูด้วย
เฮ้ยไม่งั้นไอ้เฟิร์สตายโอเคเฟิร์สตาย
ฮะ
ชะตากรรมไม่ต่างไหนซื้อถ้าเองตายถ้าไอ้เฟิร์สตาย
เฟิร์สตายเนี่ย ไอ้เฟิร์สมาห้ามมาห้ามไอ้พวกนี้ดิ
เอ้ยอยู่ดีไม่อยากตาย
ไม่งั้น ตาย
อ่าไม่อยากตายเจ้าตัวบอกไม่อยากตายแล้วไม่ให้ตายแล้ว
ไอ้
อืม
ออกไปจากกลุ่มเลยนะ
เตะทิ้งเลย
ไปก็ได้ไปก็ได้
ไอ้ปั่นไอ้นั่นแหละ
ไปไหนก็ไปนะมันใครให้เชิญไอ้น้ำเพชรให้เชิญมาทำไมวะตัวทวง
เอ้าก็มึงบอกให้กูเชิญ
นั่นดิ
เหนื่อย
ตัวทวง
กูเลย
ใจว่ะ
ไม่มันขอเองตอนนั้นมันขอเอง
ใช่
มึงมึงจำเมื่อวานได้ไหมฮะ
ไม่ได้
เออไม่ได้
ใครมันจะจำได้ต้องมาวานเนาะ
เออ
เมื่อวานเพิ่ง
บ้า
ผ่านไป
จำ
นี่ใครจะจำเมื่อวานวะ
สิบสองชั่วโมงป่ะวะ
มันจำไม่ได้ผมก็บอกไปแล้วผมสมองช้าปัญญานี่
ใช่มันเพิ่งผ่านไปประมาณ
ของเยอะมันจะ